พิธีมอบใบประกาศนียบัตร ปัจฉิมนิเทศนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และปีที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2566 วันที่ 14 มีนาคม พ.ศ. 2567
รายชื่อนักเรียนที่สำเร็จการศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2566 เด็กชายณัฐพัฒน์ สิรินอก เด็กชายณัฐวุฒิ คูหา เด็กชายเดชาธร โสภกุล เด็กชายนนทกร เจริญสุข เด็กชายพัชรพล บุญเอี่ยม เด็กชายภาวิน สุขสวน เด็กชายภูมิระพี ศรีพุทธ เด็กชายสิริวัฒน์ ท่าจตุรัส เด็กชายสุกฤต เทียบเคียง เด็กชายสุริยะ เทียมขุนทศ เด็กชายอดิศักดิ์ เทือกขุนทศ เด็กชายอนุพงษ์ พงษ์สันเทีย เด็กชายอภิสิทธิ์ กิ่งพุทธา เด็กชายอัครพล ธรรมรงค์นพรัตน์ เด็กชายอาทิตย์ แก้วห้ากลาง เด็กหญิงกชกร พรทั้งสี่ เด็กหญิงกนกทิพย์ โนล่า เด็กหญิงการพิชาวารี สวคน เด็กหญิงจรันพร พระขุนทศ เด็กหญิงจันทการ จงกลาง เด็กหญิงจิราพร แผนเขตการ เด็กหญิงณัฐธิดา วงแก้ว เด็กหญิงบวรรัตน์ พาโยรัตน์ เด็กหญิงบุษริน สุวรรณา เด็กหญิงเบญญาภรณ์ หงการจา เด็กหญิงเนตรียา เทียมทอง เด็กหญิงลักษิกา ท่าโพธ เด็กหญิงวรัสนันท์ เอี่ยมสมบัติ เด็กหญิงวิมาวัน ทับเนียม เด็กหญิงวิสาสินี โสดา เด็กหญิงสุชานาถ ขวัญเมือง เด็กชายกฤษณา นิลพัฒน์ เด็กชายธนพัฒน์ แพรสันเทีย เด็กชายธีรโชติ ผาอิน เด็กชายธีรพัฒน์ สายพราว เด็กชายนันทกรคำจตุรัส เด็กชายภูมิรพีพัฒน์จับกลาง เด็กชายพิรุณกองศรี เด็กชายภัทราวุฒิพระขุนทศ เด็กชายวงศกรตอสุวรรณ เด็กชายวรสรชุมวัชรวิทย์ เด็กชายวีรชัยผิสวงศา เด็กชายศิรพัฒน์สุทธิประภา เด็กชายแสงตะวันมูลสันเทีย เด็กหญิงชุติการภูสวัสดิ์ เด็กหญิงณปภาโสภา เด็กหญิงณชยาอินชู เด็กหญิงธนัชชาโคกุล เด็กหญิงธนัชชาหอพิกลาง เด็กหญิงนงนภัสสมหวัง เด็กหญิงปนัดดา ไผ่ผู้สูง เด็กหญิงสอนจิราสุทธิถาวร เด็กหญิงสรัญญากงกัญญา เด็กหญิงศักดิ์ศิวัลโพโชต เด็กหญิงสุภัตราคงชาวนา เด็กหญิงสุพัชยาลินจตุรัส เด็กหญิงอัจฉริยาช่องจอหอ เด็กหญิงอภัสราชุมผาง เด็กชายจักรพัฒน์เทพวิเศษอุดม เด็กชายธีระเดชโฉมสันเทีย เด็กชายพงศกรคำยาง เด็กชายวัชรพงศ์ศรีลาสา เด็กชายสุเมธโพธิกะ เด็กหญิงกฤษกรภูขุนทศ เด็กหญิงกัลยาณีมูลเพชร เด็กหญิงแกวรินทิพิสกุล เด็กหญิงผลัดมนัสจันทหาร เด็กหญิงณัฐนิชาสุขศรีดา เด็กหญิงณัฐนิชาครูเกษตร เด็กหญิงณัฐิกาสืบเชื้อ เด็กหญิงปาริยามูลสันเทีย เด็กหญิงวราพรคำมูล เด็กหญิงโสรยาข้อไว เด็กหญิงออนอัมพากานันตัง เด็กหญิงอาริสาด่านกลาง เด็กหญิงอัยดาภูขุนทศ เด็กหญิงชนันพรสุวรรณสุข เด็กชายธเนศแสงสายอ เด็กชายสุจิตดาเวชพันธ์ เด็กหญิงกัญญวีหนองแค เด็กหญิงกนกพรนามโพ ต เด็กชายณัฐสิทธิ์ลือชา เด็กชายพงศกรเป้าประจำเมือง เด็กชายพัชรพลแสงชู เด็กชายพาร์ทขันติตะ เด็กชายพัชรพงษ์สายยศ เด็กชายวิสุทธิ์วัชรวุฒิไกร เด็กชายสุภัคพงษ์เสาวพล เด็กชายอดิศักดิ์กิ่งพุทธา เด็กชายอังสุธรป้องสันเทีย เด็กหญิงการพิชาแสงกระจ่าง เด็กหญิงณภัสสรแก้วสิงห์ เด็กหญิงณัฐมนวงนาตา เด็กหญิงปิยดานินขุนทศ เด็กหญิงปิยากรซ่อนตรึง เด็กหญิงรุ่งนภาพันเข็มทอง เด็กหญิงวิตาสุทธิแย้ม เด็กหญิงวิมลรัตน์เสาเวียง เด็กหญิงสุนันทาหัสดี เด็กหญิงสุพรรณษาสุขหอม เด็กหญิงอารีนาแสงสว่าง เด็กหญิงปาริดากิ่งสำโรง เด็กชายวิทยาตามพงกรัง เด็กหญิงสิริวิภาพรหมจันทร์ เด็กชายเกียรติศักดิ์มแรงทัพ เด็กหญิงผันมุกโพธินอก เด็กชายวีรพงษ์พงประพันธ์ เด็กหญิงวันนิสายอพันธ์ เด็กชายเกื้อกูลบำรุงนอก เด็กชายเจษฎาหานรงค์ เด็กชายชนะพงษ์สิงห์ใจ เด็กชายทรงภพวรพุทธร เด็กชายสิตานันโพแก้ว เด็กหญิงเกวลี เสมาฉิม เด็กหญิงประมลวันโพขุนทศ เด็กหญิงจิรธิตาบุญขุนทศ เด็กหญิงจิรัชยาพันธ์ขุนทศ เด็กหญิงชมพิชารินดา เด็กหญิงนัทธิดาตะวันสาย เด็กหญิงนิพาดาบุญยอ เด็กหญิงพจนิชาพัฒมงคล เด็กหญิงพิชยาด่างกุล เด็กหญิงพีรยาภูมิพัฒนพันธ์ เด็กหญิงภัทรดาการร่มกลาง เด็กหญิงภัทรนันท์บัวใหญ่รักษา เด็กหญิงอุดมธีราภารราช เด็กหญิงวันนิสาเหลียววิชา เด็กหญิงวิยาดาวงดี เด็กหญิงแววดาวแซ่เหลา เด็กหญิงที่อัญญาโพนอก เด็กหญิงสุรัตติการใจเด็ก เด็กหญิงอินทุพรใกล้สุข เด็กหญิงอินทุภาขุนยางครัว เด็กชายพัฒนาพัฒนกิตพงศ์ เด็กหญิงนาเรนมงคล เด็กชายพัชรพลขาวฉลาด เด็กหญิงจินตนาพิมโพ เด็กชายราชันพลเดช เด็กชายธีรพลเพ็งศรี เด็กชายธีรวิทย์สุริยภาพ เด็กชายมนัสวินเฉียงห้วยไพร เด็กชายรัชชานนท์ขุนสูงเนิน เด็กชายสุรศักดิ์แก้วระวัง เด็กหญิงกุลนาสองโก เด็กหญิงจันยมนเพียสาย เด็กหญิงชุติมาม่วงน้ำเงิน เด็กหญิงสุภตาเอิบคำแว่น เด็กหญิงธนพรสิงห์สถิต เด็กหญิงนฤมลเชิญกลาง เด็กหญิงปณิดามีทรัพย์ เด็กหญิงประภัสสรจอมสันเทีย เด็กหญิงประภาลาเหมือนสันเทียน เด็กหญิงประภารัตน์แค่ขุนทศ เด็กหญิงพิมพิพาจันทศรี เด็กหญิงวาสนาแสวงสุข เด็กหญิงสรัญญาแม่รอนรี เด็กหญิงสิริวิมลกิ่งไทรกลาง เด็กหญิงสุภัสสรไขแสง เด็กหญิงรัตนาวดีเกิดเมือง เด็กชายพิริยพัฒน์รอสถิตธีรกุล เด็กชายธีรพัฒน์ชมชื่น เด็กหญิงนัชยานพคุณ และเด็กหญิงสุมาวดีจำปาทอง รายชื่อนักเรียนที่สำเร็จการศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 นายตะวันผูกขุนทศ นายณัฐพงษ์มีเดิม นายพัฒนพงษ์สายงาม นายวลัญชัยย้ายถิ่น นายสิทธิโชคฐานสันเทีย นางสาวเกษรินแสงสนอ นางสาวขวัญสุดาสารีงาม นางสาวคณิสราแสนสมบัติ นางสาวชุติภายามป้อง นางสาวณสิอรวงจันทร์ นางสาวนิชดาแซ่หลี นางสาวดวงกมลแทนดาน นางสาวเอทิพนภาจันทึก นางสาวธนชาเอี่ยมสมบัติ นางสาวธัญนันท์กัลยาสาย นางสาวบัณฑิตากองคำ นางสาวพันธพรคำเขียว นางสาวพลอยพัชราเรียงจังหวี นางสาวภูธิสาสองเมือง นางสาววสุดาภาคสนาม นางสาวรัชนีกรสนิทนอก นางสาววรัญญาจันทร์ศรีสุข นางสาววราพรประจักษ์ไทย นางสาววราพรพลทิพย์ นางสาวสรัญญาศรีพลัง นางสาวสิรินันท์พรหมสุภาพ นางสาวสุพัชชาใยทอง นางสาวสุรางคณาปล้องพุษา นางสาวอภิชยาเนียมพุษา นางสาวอรัญญามูลอามาต นายอิทธิพลวงกระโทก นางสาวมนทิชาเดชกังวาน นายคงเดชเกื้อหนุน นายชนาทิพย์ทองชำนาญ นายพงศกรธงชัย นายภูบเนศยอดและ นายสราวินสังวาน นายสุรชัยสิงห์ประกอบ นายอมรทาสระ นางสาวกรกนกแถวงาม นางสาวจริยาดีแป้น นางสาวณัฐนิชาพิโรมไทย นางสาวณัฐวรรณบุญลือ นางสาวเดือนเพ็ญตะกรุดเงิน นางสาวธมนวันแจ่มศรี นางสาวณัชชาจอมสันเทีย นางสาวนันทพัฒน์บุตรวงศ์ นางสาวปวีณาขยันการ นางสาวพิมพ์ใจอินเพ็ง นางสาวภูริชยาอิสระ นางสาววรัญญาเหล่าหวายนอก นางสาววริศราเหล่าหวายนอก นางสาวสุภจิตตามวา นางสาวสราสินีขาวนวล นางสาวสิริรัตน์คุณสำโรง นางสาวสุธิดากล่ำภากร นางสาวสุธีหวังคล่องการ นายสุภสิทธิ์ผัดจอหอ นางสาวพิมพการเมืองจำนง นายกฤษดาเมฆฉาย นายเนติพัฒน์พันธุ นายกรอริยะกันเทีย นายเจษฎาพรหอมขุนทศ นายดลฤทธิ์พันกลุ่ม นายบูรพาพิมพิสาร นายเมธาสิทธิ์กลางสุขเนิน นายอนุชาลีกำลัง นางสาวสุทธิชาปรังการ นางสาวนลินทิพย์ชูพันดู นางสาวพรพันนาพันศรี นางสาวพัชชิวรินทร์ลาดลำ นางสาวพิลาวันรักอยู่ นางสาววิภาภูลลำเนา นางสาวอรกมลทองแดง นางสาวชุติมนต์เพ็งจันทร์ นางสาวกัญญณัฐสามารถ นางสาวเจียรนัยศาสตร์สำลิด นางสาวชีวพรกองแก้ว นางสาวณัฐการดุลโนนแต้ นางสาวพัชราภาช่ำชอง นางสาวทิพลาวันวิบูลชัยลักษณ์ นางสาวพิมชนกชมขออภัยค่ะ นางสาวพิมชนกชมชมพู นายกิติกวินคชเถื่อน นายขจรพงศ์ศรีพันดอน นายณัฐวุฒิวันสา นายธีรพงษ์บุญเจียม นายประเสริฐพงษ์ชัย นายพานุวัฒน์โพนอก นายภูริพรหมพยอม นายรัชพลสวนทอง นางสาวจารุพันธ์บุญอุดหนุน นางสาวจิราภายอพันธ์ นางสาวชุติกาขาวชัยภูมิ นางสาวฐานิดาพิรม นางสาวทิตยามโนมัย นางสาวณัฐธิดาสิทธิขุนทศ นางสาวณชยาภูลายาว นางสาวณธัญญาสวัสดิ์นที นางสาวนภาพรโพสี นางสาวนรพัฒน์สวนภูน้อย นางสาวปนัดดาม่วงถาวร นางสาวปิยดาสิทธิพาธี นางสาวภารินีวรรณโล นางสาวรัชนกสามารถ นางสาว ชาน่ารามแดง นางสาวออนยาพรทองรัก นายพานุวัฒน์วินิจชัย นางสาวพิยดาเจริญพร นายณัฐพัฒน์กำแพงเพชร นายธนากรเสียงขุนทศ นายธีรพัฒน์คือสันเทีย นายธีรพงศ์นิสุนเนิน นายสรัญยูพินโพ นายสุชานนท์เมธา นางสาวกมลชนกนานมะเริง นางสาวกัญญาลักษณ์มุ่งรองการ นางสาวกัญญาลักษณ์มูลมหัน นางสาวกิติยากรอ่อนเหล็ก นางสาวจิราวัฒน์โปร่งกลาง นางสาวธิดารัตน์กาเกล นางสาวน้ำพุช้างเข้า นางสาวปนัดดาผานอ้น นางสาวปิยดาพรหมรักษ์ นางสาวพรชนกเทสบำรุง นางสาวรุจิรัตน์อุ่นอุทัย นางสาวศิโรรัตน์ทองเบี้ย นางสาวอนัญญากิจขุนทศ นายณัฐภูมิฐานวิเศษ นายธนินโชคชูโชติชัยอนันต์ นายเลิศพงษ์เกิดสิริ นางสาวภาวินีแก้วโต นางสาวนิภาพรบัวใส นายทิตาวุฒิบุตรพรหม นายชัยนิวัฒน์ใหญ่สุขเนิน นายปิยพันธ์พิมพ์สู่ นายภัทรพงษ์แดงนาเพียง นายอโนไทยทองแดง นายอนุชาโพขุนทศ นายอาทิตย์เหมือนวง นางสาวกนิษฐาทศคุย นางสาวจิดาภาเสียงขุนทศ นางสาวจุฑามณีสีม่วง นางสาวนัทนันโชคนัท นางสาวนัทธิดาบุตรเพชร นางสาวเดือนเพ็ญปัตตาลาโพ นางสาวพรณภัสสิริปลุ นางสาวพิชยาภาสุขอุดม นางสาวพิมชนกเชิญจอหอ นางสาวรัตนาพรทองจันทร์ นางสาววนัชยาโพธิกา นางสาวสุรินทราชิตปามี นางสาวอภิสรากาลุน นายณัฐวัฒน์ทั้งทอง นางสาววัชรภาพรหมเสน นายภูทเนศสุขแจ่ม นางสาววีรดาหงขุนทศ นางสาวนัชการคำเพ็ง นายกิตาวุฒิใจสบาย นายกิตพลผลทับทิม นายคมกฤษว่านจ่าน้อย นายณภัทรดาวใส นายณัฐวุฒิชัยทา นายทรัพย์มงคลศรีสะแก้ว นายธนพลศรีพนม นายธีรโชติแม้สถิต นายณภาสีทอง นายเพชรเอกพึ่งทอง นายพีรภาสผลเยี่ยม นายอนุกูลสุวรรณ นางสาวชนิกาพุ่มไทยสงฆ์ นางสาวกฎวดีเกียรติชัยภูมิ นางสาวพรทิวาบุตรเนตร นางสาวรุชลินชัยทา นางสาวสุคนธรัตน์เสมา นางสาวบำเพ็ญทองช่วยทองหลาง นางสาวคณิษฐามุ่งคำวง นายชาญวิทย์ศรีวิชัย และนางสาวนิตยาเพอขุนทศ